I wanna be. It's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. It's gonna. Oj, jag har inte använt den här på länge.
แล้วกระดุมมันหายไปไหนอันนึงมันขาดไปไหนอันนึงอ่ะไอเสื้อตัวเนี้ย
Nej, det ligger här.
เออ Det ligger der. Hvorfor du ikke syr?
Det er ikke må sy, men jeg må få inn en i, mamma.
Inn.
Ja, det skal være
Hvordan inn?
Det skal være inne her i midten. Her inne. Det går ikke.
Nå er litt for kald om kveld og natta. Du kommer natta, ikke kveld.
Ja.
Du må ha jakke, du.
Og i dag jeg skal ha bil, mamma.
Mm?
I dag jeg trenger bil. Vi skal ikke være i sånn sentrum eller noe.
Hvor skal du?
Bare skole. Nære skole. Tonight's gonna be a good night. Ooh, ooh.
Ta bil.
ใช่
ขับดีๆดูน้ำมันรถด้วยว่ามีหรือเปล่าไม่รู้พ่อเติมหรือเปล่า
มีครับ
ไป Ha en fin dag.
เราจะมา
Ha det bra.
อืม
Pass på deg. Kjør forsiktig. Hver dag jeg skal si fra. โอเค Ha det bra. ลืมอะไรไหม
ไม่
อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉัน บรรยากาศแบบนี้ทั้งวันจ้ะ จะแดดก็ไม่แดด จะหนาวก็ไม่หนาว อึมครึมอยู่อย่างเงี้ยจ้ะ อึมครึมอึมครึมอยู่จังสี่แหละเนาะ เห็ดอะไร <laughs> เห็ดพวกนี้ถ้ามันเกิดแบบนี้ก็คือ มันมากับไอ้นี่จ้ะทุกคน มากับดิน นี่ มากับดินนี่ มากับดินที่กินไม่ได้ <laughs> เธออาจเป็นแค่ ใครบางคนบนโลกนี้ เนื้อเค้กข้างในก็จะประมาณนี้ อุ๊ยตรงนี้ไม่เห็นนี่จ้ะ เห็นไหมทุกคน ใส่จานนี้จ้ะ <laughs> นี่จ้ะ ก่อนจะชิม ราดเลยจ้ะ ถูกใจแมทธิวเลยนะ เก็บ ถือซ่อน ถือช้อนก่อน ยืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้น ทำไว้ให้เก็บ แอด ทู ทรี
ว้าว เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
เป็นเค้กแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ได้ยินแม่หรือเปล่าเนี่ยเปิดเพลงหรือเปล่า
ได้ยินไหม ไหม
เอา ชิม
อือหือ
วันนี้แม่เอาแอปเปิลลงไปข้าง คลุกกับแป้งใช่ไหม
อืม
แม่ไม่ได้เอาแอปเปิลวางไว้ข้างบนใช่ไหมอีเกโพ
อืม อืม
มันอินนะ
อืม
Hvordan
อร่อยมาก
Hvordan smaker
อร่อยมาก
สิ
อร่อยมาก
เฮ้ย
อร่อยมาก
<laughs>
เว้ย
คือแม่บอกว่าถ้าแมทธิวกลับมาแล้วแมทธิวอย่าเพิ่งเปิดตู้เย็นนะแม่บอกงี้ แม่ก็ทำไว้ให้ไง มันเป็นจะไดล่ะมันแสบบ่
แซ่บ
แสบหลาย
แซ่บหลาย
ถึกใจบ่ โอ้โห แม่คิดว่าแมทธิวต้องไปซื้อซอสเพิ่มครับถ้าจะกิน ไปกิน <laughs> เอาจ้าทุกคนวันนี้เราจะทำ2เมนูแต่ว่าเมนูแรกนี่จะเป็นมัสมั่นนะก็คือ ทำให้อีพอกิน แล้วก็อีพอฮออเล็กฮอ <laughs> เพราะอเล็กกับพ่อชอบมัสมั่นเนาะก็เป็นมัสมั่นไก่นะทุกคนอันนี้เป็นสะโพกไก่จ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำพริกมัสมั่น มันฝรั่งหัวหอมใหญ่กะทิแล้วก็น้ำปลาเครื่องปรุงมีประมาณนี้ทุกคนไปลงมือทำกันจ้ามัสมั่นไก่ โอเคจ้ะใส่กะทิ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิไปก่อนนะจ๊ะ ให้กะทิแตกมันนิดหนึ่ง จะทิ้งกะทิไว้นิดหนึ่งจ้ะ ใส่ไก่ลงไป เติมน้ำจ้ะ โอเค ใส่มันฝรั่งลงไปเลยจ้ะ ไก่นี่มันสุกง่ายจ้ะทุกคนแป๊บเดียว หัวหอมใหญ่จ้ะ เดี๋ยวเราปรุงรสไปเลยเนาะน้ำตาลมะพร้าวจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ เดี๋ยวไม่พอยังไงเดี๋ยวเราค่อยชิมรสเนาะ อาจจะปรุงเพิ่มหรือไม่ปรุงเดี๋ยวค่อยดูจ้ะ เราเพิ่มน้ำปลานิดนึงนะ อ่ะประมาณนี้ก่อนจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะจนไก่กับมันฝรั่งทุกอย่างเข้ากันดีเนาะ เดี๋ยวมาชิมรสจ้ะ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ มัสมั่น ของอเล็กกับพ่อจ้ะนี่ ไม่ใส่ถั่วนะทุกคนไม่เป็นไร ใส่กะทิที่เหลือเพิ่มจ้ะใส่หมดเลย ตบท้ายมันจิมันอร่อยอร่อย เสร็จเรียบร้อยเนาะ อุ้ยเดี๋ยวขอชิมก่อน <laughs> เดี๋ยวจะว่าไม่ชิมเป็นไปได้ไง พอแล้วจ้ะ พอแล้วพอแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ สีสัน สวยงามจ้ะ <laughs> เมนูที่สองก็เป็นต้มยำ กระดูกหมูอ่อนจ้ะ ค่ะ เอาลืมตะไคร้ ใส่ไปก่อนตะไคร้ ใบมะกรูด กระดูกหมูอ่อนจ้ะ กระดูกอ่อนอ่อนอันนี้ก็คือเรากินกับแมทธิวจ้ะ แต่ว่าแมทธิวไม่กินกระดูกนะ <laughs> กินแต่เนื้อ กระดูกอ่อนมันกินได้หมดไงแต่ว่า เขาอะค่อนข้างจะฝรั่งนิดนึงเขาไม่กิน <laughs> ต้มไปก่อนจ้ะต้มให้เปื่อยเนาะ เราเคี่ยวจน หมูนุ่มแล้วนะทุกคน เราก็จะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมกระเทียม ใส่ลงไป อันนี้เป็นพริกแห้งทอดแล้วก็พริกสดโขลกนะจ๊ะ ใส่ลงไป แล้วเราก็มี น้ำพริกเผานิดนึงจ้าใส่ลงไปน้ำพริกเผา สีสันจะได้งามๆนะจ๊ะ ขอปรุงรสด้วย อันนี้เป็นรสดีจ้ะ ผงรสดี ขอใส่น้ำตาลเนจาก2 ช้อนชา ปรุงรสได้เลยเนี่ยปรุงรสได้เลยเนี่ย น้ำมะนาวหน่อยนะเอ้ยน้ำมะขามเปียก ใส่ไปก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยชิมรสเนาะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นจ้ะ สีก็จะสวยขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยเรามีเห็ดด้วยนะเห็ดแชมปิญญองใส่ลงไปจ้ะ ก็ต้องห่วงเรื่องหม้อข่อยเด้อพี่น้อง เรากะมาแล้วว่ามันจะไม่ล้นแต่ว่ามันจะพอดี ใส่เห็ดลงไปเดี๋ยวเราก็ต้มไปสักพักหนึ่งเห็ดสุกจ้า ก็เหลือมะเขือเทศน้ำมะนาวยังไม่ใส่น้ำปลา เราแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ปรุงรส <laughs> ใครจะใส่ตอนไหนก็ใส่จ้ะ ใส่ไปก่อนจ้ะ โหเป็นตาแซ่บเลยจ้ะ ต้มยำกระดูกอ่อนเรา ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย น่ากินมากทุกคนดู <laughs> จืดไปหน่อยจ้ะ น้ำปลา โอเคจ้ะทุกคนก็ปิดไฟเนาะเดี๋ยวใส่ มีแต่ผักชีจ้ะ ต้นหอมอะไรก็ไม่มีดอก มันเป็นต้นหอมแบบต้นใหญ่มากก็เลยแบบไม่ค่อยชอบต้นหอมแบบใหญ่ๆมากเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ซื้อจ้ะมีอยู่แต่ไม่ได้ซื้อน้ำมะนาวจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนต้มยำกระดูกอ่อนเราก็ได้แล้วใครจะทำต้มแซ่บก็ได้นะแต่จริงๆเครื่องปรุงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะทุกคน อันนี้เราเรียกต้มยำของเราเนาะ แล้วแต่คนชอบจ้ะเสร็จเรียบร้อยจ้ะ น่ากินบ่พี่น้องสองเมนูนะจ๊ะวันนี้
Jag spiser begge.
นี่ โอ้น่ากินมากเม็ด
Ja, det såg jättegott ut.
อ๋อ อันนี้ของอเล็กกับพ่อ อันนี้เป็นมัสมั่นเนาะอเล็กกับพ่อเขาชอบกินเนาะแมทเนาะ
อืม
แต่แมทธิวอยากจะชิมหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ทุกคนเลือกอันไหน ทุกคนเลือกหม้อไหนบอกมา
ต้มยำ
โอ้ยต้มยำวะสัน นั่นละจ้าทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้าต้มข้าวโพดอีก5ฝักอันนี้เป็นอันเก่านะแล้วไปเอามาอีก5ฝักนะทุกคน อันนี้อันเก่าที่ซื้อวันนั้น10ฝักเนาะต้มไป5วันนี้ต้มอีก5แล้วอันนี้ไปสอยมาอีก5 <laughs> วันนี้หิ้วไม่หนักมากอันนี้เกือบ2กิโลนะจ๊ะทุกคนเกือบ2กิโลนะถูกอะเทลเลือกหม้อไหน หม้อนี้เหรอเอาเลยตักเลยลูก ตามชอบ ยกถ้วยขึ้น
ยังไม่เคยกินหมู พี่ยุกินเห็ดกับซุป
กินเห็ดกับซุปหมูไม่ชอบ
ชอบอยู่แต่ว่า
เห็ดกับซุปมันกินง่ายฮะ
อืม
<laughs> มันเป็นกระดูกอ่อนด้วย
ใช่
ตัวเองไม่ชอบไง แต่มันกินเอาแต่หมูก็ได้
เอาซุปเยอะ ตักเลย
อุ้ยไอ้นี่ค้น ข้างบนเป็นน้ำพริกเนี่ย
เต็มถ้วย
ฮะ เต็มถ้วยมีหมู1ชิ้น
ข้าวน้อย
<laughs> อ้าวลืมเอ้ยข้าวเอาข้าวเย็นเนี่ยมันเป็นข้าวเมื่อวาน
เสียดาย
เสียดาย
เอาครึ่ง
เอ้ย
ครึ่งกับแม่
ไปโอ้คือหลายอยู่อ่ะ หลายอยู่ได้ล่ะ กินรวด
ไม่เอาช้อนบ่
นี่ช้อน
ขอบคุณเด้อ
ไปกินรวด
ขอบคุณเด้อ
เอาถ้วยมาทำไมไว้ตรงนี้มองไม่เห็น นั่นนะกินไปแบบเนี้ย มีใครแย่งอ่ะ <laughs> คนละหม้อแล้ว <laughs>
นี่เป็น
มัสมั่นก็น่ากินแต่แม่กับแมทธิวไม่ชอบมัสมั่น
ใช่อันนี้เป็นหมอแมทธิวกับแม่อันนี้เป็นหมอพ่อกับหยอง
<laughs>
อือหือ
อีหลีบ่
เผ็ดเด้อ
บ่เผ็ดบ่ ตัวเองตักเอาแต่น้ำพริก
ใช่ แซ่บ
ข้างบนไอ้ข้างบนน่ะมันเป็นน้ำมันพริกที่แม่แบบเอาพริกไปทอด
อืม
มันก็จะมีน้ำมันติดนิดหนึ่งน้ำมันพริกมันจะจามมันจะไอมันจะจาม
เข้าใจแล้ว
วันนี้ เค้กแอปเปิลก็มี ตัวเองกลับมาตัวเองซื้ออันนี้หน่อยสิซอสหน่อย ซอสหมดแล้วเหลือนิดเดียวนิดเดียวเอง กินกับซอสมันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะ
เผ็ด
เดี๋ยวแม่ก็จะทำห่อข้าวให้อเล็กซ์ อเล็กเขาง่วงนิดนึงอ่ะเพราะเขา มาตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่า ถึงบ้าน กิจกรรมกับรุ่นน้องเสร็จอาทิตย์นี้แหละ เดี๋ยวก็จะได้เรียนปกติแม่เลยบอกแม่ก็เลยแซวว่าปกติของอเล็กก็ตีหนึ่งตีสองเพราะว่าถึงไม่มีกิจกรรมรับรุ่นน้องก็กิจ หลังเลิกเรียนตัวเองก็ไปติวการบ้านกับเพื่อน ติวข้อสอบ <laughs> เพราะว่ามันเรียนไปสอบไปไงทุกคนมันไม่มีเวลาว่างเลยอ่ะ คิดถึงแมทธิวเด้เวลาเรียนแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยชอบเรียนเท่าไหร่เนี่ยคิดถึงมากเลยถ้าเข้ามหาลัยเนี่ยถ้าแบบ university วุฒดัน <laughs> วุฒดันแมทธิว พิสเดซอมอเล็กซานเดอร์
ตาย
ตายเลย <laughs>
อืม
แซ่บบ่ นี้พอพรุ่งนี้วันศุกร์ตัวเองมีแข่งขันใช่ไหมล่ะเสาร์อาทิตย์ตัวเองว่างตัวเองก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ
อืม
จำให้ได้
อืม
เขาจะมีสอบไงเขาก็เลยแบบ แม่รีบกินสิจะไปติวกันบ้านว่ะ เขาบอกแม่ กินแค่นี้ก่อน อันนี้ทำเป็นต้มยำน้ำข้นก็ได้นะใส่นมคาร์เนชั่นไป
อืม โอ้ ฮอน
แซ่บหลายแม่ พรุ่งนี้ยิ่งอร่อย อันนี้พรุ่งนี้ก็ยิ่งอร่อย
อืม อืม
สำลัก
อืม อืม
อันนี้โคตรเนาะ
อืม มันก็เป็นอย่างนั้น ก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดี เออเนาะไม่จะต้องตักหมูอีก ได้ชิ้นหนึ่ง
ไม่ตักอร่อยอ่ะ
<laughs> โอ้โหดอก บอกว่ามันแซ่บบ่ไหม หมูมันแซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอด
แต่ตัวเองก็ ไม่กินในตัวนี้ไงกระดูกอ่อนๆมันอะ ตัวเองก็เอาออก
อืม
หมูอร่อย เปื่อยเยอะ
อืม เดี๋ยวจะตัก ข้างล่างบอก
ตักเอามันหลายผลนะ
โอ้ยเนาะ
เอาถ้วยมาใกล้ๆ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้หมูเลยตักเอาแค่ชิ้นเดียวเนาะ ไปดอกว่า กักแน่
ชิ้นไหนน่ากินอันนี้
เออ
ชิ้นนี้
เออ
อันนี้อ๋อได้เผ็ดอยู่
ลองกินดูก่อน
พอแล้ว
ได้4ชิ้นแล้วบัดเนี่ย
ในสาม
3บ่
ชิ้นนี้ก่อน
นั่นบ่มีกระดูกดอก
อืม มันแสบอยู่
โอ้มีกระดูกนิดนึง
มันทอดทุกคน
<laughs>
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยทุกอย่าง
<laughs> อร่อยทุกอย่างที่แม่ทำเลย แม่เก่งไหม
ก็เห็น
<laughs> เก่งที่ทำอาหารให้อร่อยใช่ไหม
อืม
<laughs> อย่างอื่นไม่เก่งเลย <laughs> ได้แล้วบอกแล้วสิติดใจหมู
Vad
เดี๋ยวห่อข้าวให้หยอง
Ska jag ner på locket?
ห่อข้าวก่อน
How?
ห่อข้าวให้หยอง
Ja, det är en här man. En här. Ja. Jag förstår. Of course. I don't.
เพียงแค่ไปแล้ว กล่องเผากล่องหน่อย ของอเล็กจ้าของอีพอให้อีพอมาเฮ็ดเองจ้าเพราะว่าของอีพอในกระปุกว่ามีจ้ะ ขอบคุณนะที่ช่วยนะกลับมาจากฟุตบอลจะกินเค้กอีกหรือเปล่า
ดูก่อน
ดูก่อน อิ่มไหมเนี่ย
อิ่ม
<laughs> เดี๋ยวจ้าทุกคน ขอบคุณนะที่ช่วยแม่นะโอเค ขอบคุณที่รับชมนะจ้าพบกันใหม่นะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า